ใส่เพิงจอดบ่แมงไหม้เนาะมาทุก
แม่นบ่แม่เพิ่งบ่แม่นอันแมงผูบ่
สารพัด แมงยังโตไหนเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
แนบไหมคะ
นี่เนาะ พี่น้องดอง
มันมาแมงกินหลอแล้วนะ
บางโตกัดลงแล้วก็คืนได้เนาะพี่น้อง
อันนั้นมันอันนั้นแล้วมัน
นี่ก็คือผลงานเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องกะ ได้ไล่เติบพี่เนาะแบ่ง สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับช่อง Thip channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้กะ แม่น้องนิวกะสิพามาเบิ่งวิธีการเอาหนักห้องใต้ดินอีกวิธีหนึ่งเนาะพี่น้องเอายามกลางคืนเนาะ นั่นก็คือนี่เนาะพี่น้อง ไต่ดอกไฟเอาเนาะดอกไฟสี ที่แม่น้องนิวเคยว่าไปเมื่อก่อนเนาะ ซื้อมาในราคา50,000เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่เนาะฝนตกแห้งเนาะ แล้วก็ ตื่นมาตอนเช้าพอน้องนิวก็เกี่ยมหางนี่ไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าว่าฝนตกแห้งก็จังสี มือถัดมาคือแมงไหมแมงยังกะสิออกลายเนาะก็เลยว่าเกี่ยมไว้เนาะตอนแรงๆเขากะถามว่าเบิ่งกันไว้เนาะพี่น้องเห็นหางไว้ปกติฮะ เพิ่นสิก่อเป็นอ่างสี่เหลี่ยมเนาะอ่างสี่เหลี่ยมไว้เลยเนาะถาวรเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดอยู่กลางทุ่งนากะบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะมีแต่ยามเฮาไต่ดอกไฟแล้วก็เอากระซ้ำใหญ่ๆเนาะพี่น้องมาใส่อยู่หม้องนี้แล้วก็ มันกะมาต้อมดอกไฟนี่มันก็สิตกลงหลุมเนาะ แล้วก็ มีดอกไฟอีกดอกนึงเนาะไว้อยู่นี่ จังเห็นหุงเก็บเนาะพี่น้องเพราะไว้เลาะแมงไหม้มา นี่ก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้อง มันจะมีสองสีนะพี่น้องคือดอกไฟตัวนี้จะเป็นออกแบบว่า เป็นม่วงๆเนาะเป็นม่วงๆแล้วก็มีอีกดอกหนึ่งเนาะตัวนี้จะมาดีกว่าดอกสีอีทเนาะพี่น้องดอกสีอีทเขาก็เคยใส่แล้วเนาะแต่ว่า แมงบ่ค่อยมาหลายปานใดเนาะ งัวเนาะพี่น้องงัวมาซีลักนี่เนาะปกติใส่ลักสูงเนาะ นี่ใส่ลักสูงๆมาสีละกะ งัวมาเตะปลั๊กไฟเนาะพี่น้อง งัวมาเตะปลั๊กไฟแล้วก็เลยว่า นั่นเนาะแตกเนาะพี่น้องนี่ ดอกไฟอยู่นี่เนาะตัวนี้จะเป็นออกเป็นสีอิฐเลยเนาะพี่น้อง อิฐแบบสิวๆเลยเนาะ พี่น้อง นี่เนาะ หลังจากที่ว่าฝนตกเนาะพี่น้องกะสิมีแมงไหม้เนาะ จีหลอจีหน่ายเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เนาะ พี่น้องนี่แมงจีหลอเนาะตัวพวกใหญ่พวกใหญ่เนาะ มาหลายพี่น้องมันเมื่อคืน นี่ฝนตกเนาะ นี่เนาะ เป็นปีกเลยเนาะพี่น้องตัวพวกใหญ่ เนาะพี่น้อง ดอกไฟสีที่เราซื้อมาในราคา 50,000 เนาะพี่น้องกะฮะอันกระต่ายกินตลอดเนาะไต่เองพอได้กินตอนเช้าเนาะพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่ามีแมงไหม้แมงอันนะออกมาหลายเนาะพี่น้องกะเอา พอน้องงิ้วก็ย้ายดอกไฟลงมาทางหลุมเนาะพี่น้องแล้วก็เอาผ้ายางมาใส่เนาะเวลาแมงไหม้บินมาตอมตัวนี้กะสิตกลงไปใส่อันนี้เฮาเนาะพี่น้องกะบ่อยากเก็บเนาะตกลงกะสิขาดนี่พี่น้องเห็นอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่นี่ น้องนิวสิเก็บเนาะพี่น้อง ช่วยเผากินเผามาเก็บมันกินได้เด้อสู้ พี่น้องนี่เนาะ นี่บัดมันนี่เอ๋ยมันกินได้เนาะพี่น้องโอ้ตัวหนึ่งมาอีกแล้วพี่น้อง ตกกระซ้ำเนาะ บินตกกระซ้ำเองเนาะพี่น้อง
จะกี่เจ็บ
ใช่เพิ่งจอดบ่แมงไหม้เนาะมาทุก
หูบ่
แม่นบ่แม่เพิ่งบ่แม่นอันแมงผูบ่
สารพัด แมงยังตอด
ยับนี่ค่ะยับมัน
ปีกลูกปีกยันแมงไหม้เขาเนาะจักแมงยังเนาะพี่น้องตอดแมงนิชา
ตอดยับปะ
ปีกตะลูกเด้อ เออนี่กำลังได้
เป็นบักโตเป็นกายนี่อยู่มึงเห็นบ่โตมันค่ะ
ต่อตีน
ฮะ
ตอดเลย
มาตอดอยู่พี่อีกนะ
ไล่มันปีกลูกโอ้ย
แม่นดึงไล่มันออกแล้วไปเสร็จงานบ่มันแทง
อ๋อ
ปีกแม่ลูกปีกแม่ลูกอุ้ยยัน
อยู่
มันบ่แม่นดอกอันเพิงฮะ
แมงไหม้เขาฮู้เด้
เบิ่งเบิ่งพอยังเลย
อันเพิงพอสิไปเจ็บ กระดอกกระเดียมันก็เจ็บคันๆมันเพิง
มันไข่ไปเจ็บเลย
ใช้สตูมา
อย่ายับปลาไก่เลย
เจ้าใส่ทุ่ง
ในคู่นี่หรือในชามผู้
ใส่ทองอันนี้แล้วนี่เอาไว้ติดหัวอย่าที่เขา
ตัวมันตอดนะอยู่แต่
ใน
เอาเจาะน้ำแน่เลย
ทิมใส่ลงย่างแล้ว
ได้
มันอยู่ในใช้เลยมึงอันนั้นมึงจะเล่าในนี้
ไม่ใช่
นี่เด้แม่งอันนี้นี่นี่ดำๆนี่
ฮะ
จักสียัง
อย่าแม่งพู
นี่ฮะอันนี้
ตัวหมิ่มมาจัก
ใช่
อันนี้อันนี้ง่ายทองบอล
นี่หมิ่ม
นี่หัน
นี่อันนี้ตัวนี้
ดำๆฮะ
หมิ่มมาจักปลุยช่าง
ต่อ
เพิง
ตัวเผิงเนาะ การเรื่องอยู่ย้ำนี้ลูกย้ำนี้
ออกดู
เพิง
เพิ่นไป
มันหอมกลุ่มเจ้ามาเบิ่ง
สาวนั่นเนาะพี่น้องเพิ่นไปสาวเอาอันนั้นเนาะเพิ่นจะเอาไปขัวมาซีมเนาะเพราะว่า
ยับยับลูกมันสีตอดเห็นบ่
แมงเผิงอยู่ในหัน มากับมันก็
มึงเฮ็ดเอาหมด
ตำคัดซ้ำมันก็ตกเขา
ถ้าดอกไฟขาวมาไต่ใช่มันก็ตก
อะไรลืมว่าสิไปเอาดอกไฟมา
ไม่ได้หันในผืน เนี่ย จับได้ไหมหันในผืน
ใช่
หันในดอกไฟ
จะแม่งหมอ กูกะว่ามีแข้งกระตัวเงาเมื่อ
ในรังเฮานี่แม่แม่นบ่นี่แม่งนี่
เนี่ยเนี่ยทางหลังพุทธมันไปอีก
แม่ในรังนี่รังเฮานี่
ไม่ใช่
นี่ในรังนี่คือว่าไปแล้ว
บ่ได้เห็นไปแล้ว
ไปเลย นี่เก็บใส่กระตุกนี่อะไรเอากระตุกมาไว้ มันความมาแล้วพี่น้อง แห้งเด็กแห้งมาไล่แล้วบางต่ำนี่ทำไมกันแลมเถอะเนี่ย
ส่งเอาอัน
เดี๋ยวใส่ลักสูงใส่ดอกไฟขาว
ตะกี้หันตักใส่ลักชุ่งๆเลยวะ
นี่แม่เออแม่นี่แม่นี่ บ่แม่นบ่ดำๆนี่
ว่ามันจังต่ำแล้วมันลงโหลดอยู่นะ
แมงไหม้แมงไหม้แมงไหม้ตอนมือ
อันไตชุ่งกับมันเลี้ยวเห็นไกล
เลยบ่งบ่กัดนี่ห่วย
เขาได้ซื้อมาไต่อยู่ลงเนาะเด้อในปีนกัน
เคยบ่บง
เอาดอกไฟนะก็ปกติก็ครับอันนั้นก็เฮาก็หาไต่เอาแต่ตามเนาะพี่น้องไกลๆไฟนี่ก็มีเนาะเอาโคมมาเยืองเอาเนาะ กับบริเวณไฟเนาะแม่น้องนิวก็สิมาเอาดอกไฟนะมาใส่เนาะพี่น้องมันจังเห็นหุงเก็บ อยู่แถวเทิงเฮือนดอกไฟธรรมดาว่าสิก็มาคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่หลายเนาะ บ่คือดอกไฟแบบ ดอกไฟสีเนาะพี่น้องเฮาหล่อมันมาเนาะ ในเฮือนนี่เลยเนาะ <laughs> แม่มิวมาเอาดอกไฟเนาะค่ะมาเห็นเพิ่นอยู่นี่เนาะพี่น้องกำลังงมๆอยู่นี่จังเฮ็ดอิหยังบุ ไปเลย ไม่เห็นเนาะพี่น้อง นี่ยินแต่เสียงปอกๆแปลกๆเนาะจับกับบ่ทันเนาะ กำลังไปเลาะหาพี่น้องโอ้ดีเนาะมาตันตันมาเลยเนาะนี่ ใส่
แต่ว่านี่คือ
ขี้โม่ฮะ
หาละขาว
ไม่ค่อยทราบนี่กะได้หลายโตเลยเนาะ จักแมงอิหยังซ้ำซ้ำปีแมงเนาะเวลาก็ไปเลือกเอาแต่แมงที่กินได้เนาะพี่น้องตัวที่กินบ่ได้กะพอน้องเหี่ยวเอาไปให้ไก่ เอาไปให้ไก่ให้เป็ด แมงตั๊กแตนกันลามๆอยู่นี่
สองตอนนะ สบายดี
เนาะแมงตั๊กแตน เห็นดีแล้วตัวหนึ่ง
ยังบ่มา
เด็กๆแห้งสีลายเนาะอันนี้ เด็กๆก็มีแต่พอตรงนี้แล้วลงมาจับ เอากันนอน นี่พี่น้องอันนี้เอิญ
มือมันสนุกเลย
จีลีดเนาะ
พวกคุกแล้วเหยียบมันหรอ
แม่งซ้ำ มีซ่าหน่อยก็มาเก็บเนาะพี่น้อง
นี่ในตามมันก็ลายตัว
<laughs> จักได้จักโตอีลาได้จักโตเลย อีลาได้จักโต
ในซ้ำนี่ก็ลายตัวเติมเนาะ
ผักในไม่ส่องพออีลาค่ะ
จับมันจีน่ายเด้อพี่น้องเด้อ
เราดำก็มาเนาะพี่น้อง
รับคลิปลายมือเลย
<laughs> มันนี้ไปอันนั้นบ่
แล้วก็ไปซื้อเครื่องเกี่ยมสีหมอบให้ ไปเป็นเนาะผู้สติบดี
พี่น้องเพิ่น
ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อส่องบ่ดำเด้อ
มื้อนี้ก็เพิ่นก็อันไปซื้อเครื่องแล้วแม่เนาะเกียมไปมอบให้อันผู้เพิ่นไปช่วยเหลือมื้อก่อนเนาะพี่น้องคือผู้ที่สติบ่ดีมื้อก่อนนี่เนาะเพิ่นก็ไปซื้อเครื่องมื้อนี้เนาะ
คือมีผู้ใหญ่ใจดี ยื่นมือเข้ามาสวยตอนนี้เนาะ
นี่นี่ต้น นี่นี่ นี่
ด้านมันกบกินกบกินมันตัวเอ๊ะกินเหรอแต่บางคน
เวลาอยู่เนาะไม่กี่นายมาเนี่ยเนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง ส่งเงินมาให้เพิ่นไปสวยเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยไปซื้อเครื่องมาเนาะกะไปเบิ่งอยู่สองเพิ่นเนาะฝากสอง
เตรียมเบิ่งคลิปมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อส่องบ่าวดำเมืองส้นเนาะ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเดี๋ยวแม่น้องเนี่ยสิขึ้นซื้อสองให้เพิ่นอีกเนาะ
เห็นเสียงใจเนาะ ติดตามมาแน่พอได้ผ่านไว้
<laughs> เพิ่นก็อยากผ่านกดเนาะพี่น้อง อ้าวตกเลย
โทรศัพท์บ่เพิ่มเลยช่วงนี้ 2-3 มื้อ
บ่มีเวลาอันถ่ายคลิป
โอ้ลายเด้แมงกะ
โอ้นี่หัวนี่
ไม้แกอันนั้นเอา
ไปกินมันตาย
สบายดีอยากกำลังเฮ็ดหยังอยู่
เอาแห้งมาลายเด้
โอ้แหงมาลายบัดนี้แหง
ร้านเด้อว่ะแม่
มาเป็นหมูเป็นหมูได้มาแล้วก็ยับมาที่ลูกโข
เอาเงี้ยไปให้พลอยลาใช้ลูกใจลูก
นี่ใช้มันตอดได้นะมันน้อยนะ
มันหน่อยลูก อัดไว้ในหูนี่มันเข้าหูได้ลูกไม่ไหวนะ
อย่าไปไกลอย่าไปไกลเลย
นี่
งับออกลงมา
โอ้ย
อย่ามาใกล้อย่ามองอย่ามอง
นี่ใช่เลยโอ้ยหยาดไหมแหลมๆนี่เด้อระวังเด้อตาเด้อ
ก็เหงาเหงามา
คนได้ผมมันมาแล้วคนได้ใน
มาแล้วบัดนี้ลายเลย
ได้แม่
กันเนาะ
พี่น้องตอนนี้กะจับมากกะได้ไล่เติบเลยเนาะ
ไปแล้วในหัวพร
นี
ว่ามากกับยามันไม่ใหม่ของหู
่ โอ้ลบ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 
ไม่ใหม่เลย
ไปเมื่อไหร่นี่ มันกัดทงยางออกแล้วนะฮะ แมงกิลีจีนายเอานี่กันเนาะพี่น้องก็เป็นราคาคือกันเนาะเพิ่นขายกะกิโลหนึ่ง50,000เนาะ บางบาทเขาเจ้าจับได้บักหลายๆโลเนาะไปขายเถื่อหนึ่งได้เท่าใด
700-800 แล้วบานดงบุญบานข้อมูล
บาดงบุญเก็บได้700-800ผู้ โอ
คืนหนึ่งเพื่อนละ
้
เรื่องหนึ่ง 700-800
10 โลจักเพื่อนละ5 โล10 โล
เนาะพี่น้องเก็บ800โลโลหนึ่ง50อู้ ไต่เอาแต่แม่งอันนี้กันปานได้สิเอาเลยเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็มีเป็นบางบาทเนาะคือบาทแม่น้องนิวกะบ่หลายไปได้เนาะก็พอได้กินอยู่แต่บ่ถึงขั้นแบบว่าสิฮอด700-800 โลคือเขาเนาะ
บ้านน้ำท่วมมันคืออะไรนะ
ข้างโคก เห็นบ่
บ้านดงบูนเป็นบ้านป่าเนาะพี่น้องเป็นเฮ็ดเป็นอีหยังเป็นหน่อไม้อีหยังกะลายเนาะสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เนาะ
ไปแมวไปแมว แต่เราก็เห็นแมง
เป็นบาทแบบป่านทงเนาะ เวลาแบบว่า มีฝนตกมากะเขาเจ้าก็สิจับแมงอันนี้คู่เฮือนคู่เฮือนเลยเนาะ
เพื่อนหนึ่งจะได้ดอกไฟเขาจะเอามันดอกเดียวใช่ไหม
ของไผ่
เขาเฮ็ดแบบ
ไผ่แต่ไผ่อ่ะ
โอ้
เห็ดเป็นอาชีพ
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นอาชีพเลยเนาะแบบ
ว่ามาแล้วคุณไล่ดิคุณไล่นี่พี่แม่ที่เราเบิ่ง
เอามาอัน แบบว่าเฮ็ดอัน หลายๆดอกเลยเนาะเรียนๆกันคือเก็บเบิดมื้อเบิดคืนเบิดคืนเลยเนาะพี่น้อง
นี่แม่
โตเขาผัดผูกนี่
เพราะว่ามันบ่ได้มาตลอดเนาะมันก็มาเป็นช่วงเนาะ ใช่
ไปเลยค่ะ
ใช่ เมียท่านจิรอบ่ นี่เนาะพี่น้อง
มาไล่
ลายเนาะเริ่มลายแล้วแห่งเด็กแห่งเริ่มลาย
นี่ก็เราผูก
พี่คุยพี่
พี่แม่ ใหญ่ดิมันที่รอหันหันหัน
ใช่
อันเด็ก
ท่านอยู่ไอแม่นะ
ได้เต็มไปแต่มึงเดือน
แม่ท่านจิรอบ่
นี่
เอ้ยมันเต็ดลงอันนี้แม่เลย
โลกอันนั้นแหละ
โอ้แม่งยังตด
จับปับปุ๊บปับแมงสิบะ
ระวังเลยลอย อยู่เนาะพี่น้อง
ตัวบางงาน
มันต่ำเด่นต่ำลงอะไรดีนี่ดองดอง
มันมาแมงกิหลอแล้ว
บางโตกัดลงแล้วก็คืนได้เนาะพี่น้อง
อันนั้นมันอันนั้นแล้วมันขึ้นได้แล้วคงนั้น
มีแนวสมาสลาว
มาฟัง
หานสวนคือกันแหละ
จนพหันสวนแล้วอย่ามันมีแมงเพิงอีกหันจังแมงยังยา
คงนะ
น้ำเข้มบ่ นี่มาอีกแล้วเนาะนี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยใส่
นั่นอีเต่าได้จักไว้เลย
เริ่มมาลาเลยเนาะพี่น้องเอาก็นำเอาน้ำกับบ่ทันเนาะพูดมันคือว่าเห็นแบบอยู่หัน
ของให้มาเอาให้ในบ้าน
มาพี่มาอยู่น้ำป่ามา อยู่น้ำป่าพี่มาบอกอะไรมา นี่ก็คือผลงานเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องกะ ได้ไล่เติบพี่เนาะแบ่งลงไปหั่นน้ำปันเนาะแล้วก็แม่แบ่งไปตลาดเนาะแม่น้องนิวก็พอน้องนิวกะจงไว้กินเท่านี้เนาะ นี่พี่น้องมีแต่จิโลมี จิโลมีตะกะแตนเนาะมีแมงจีน่ายเนาะ แมงขนุนลายแมงนี่พี่น้องมีตัวใหญ่ๆ นี่แมงนิวกะ สิมาตำแจวแล้วก็ลวกผักกินกับเนาะ นี่กะได้เมื่อคืนนี้กันนะพี่น้องได้เอิงแล้วก็ได้ปลาดุก3โตเนาะกะ พอได้ไว้กินตอนเที่ยงจังหน่อยเนาะนี่พี่น้อง ปลาดุกบืนเนาะบืนน้อง ออกพักเนาะพี่น้อง ตอนนี้ผ้าขาวก็พร้อมแล้วเนาะพี่น้องนี่แมงจีนายเขากะ แบกมาปนแน่เนาะส่วนหนึ่งแล้วก็ขัวเนาะพี่น้องแล้วก็มีผักเนาะมีแบบแข็งน้ำเนาะแล้วก็มีลวกผักเนาะพี่น้อง อาหารเสาร์สำหรับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินเอ็นไหม
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ กลัวไม่กินรอไม่กินอะไร
อาหารเก็บเอาเองเนาะพี่น้องบริสุทธิ์เนาะครับนี่กะ
ประหยัด เป็นหนึ่ง
ประหยัดไปได้อีกคาบหนึ่ง มันซิมก่อน อันนี้ ปวดที่รอแม่นิซ่ามาปนนะพี่น้อง แบ่งเอาน้ำเพิ่น พริก คันแม่นก็สิได้หลายอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่า ฝนตกก่อนเนาะก็เลยว่า ได้บ่หลายปานใดเนาะก็เลย ผลนิวก็ปิดไฟเนาะพี่น้องยันเพราะว่ายันไฟหัว ฝนตกแห้งเนาะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะพี่น้องที่ว่า หลายๆคนก็หันมาเฮ็ดเนาะในช่วงฤดูฝนคือจังซี่ก็เนาะพี่น้องเพราะว่า จะมีแต่ช่วงฤดูฝนเนาะที่ว่าเก็บแมงนี่ได้เนาะราคาก็ค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็บางบ้านคือว่าเอาเลยเนาะได้ 700-800 กิโลเนาะพี่น้องก็ ปีหนึงก็ได้หลายล้านอยู่เนาะ ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดเนาะที่แม่น้องนิวเอามาฝากพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวในเด้อสำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย